เอ่อโครงการนี้นะคะ Vj Idol Search นะคะ สองพันสิบห้า ทางช่อง Super Bangkok ที วี นะคะ จะเริ่มต้นแล้ววันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะคะสำหรับการออดิชั่นรอบแรกค่ะ
แน่นอนเลยนะคะสำหรับโอกาสดีๆนะคะสำหรับการก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง วันนี้นะคะเราขอหยิบยื่นโอกาสตรงนี้ให้กับตัวคุณนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ยก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราแน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับทุกคนที่มีความฝันนะคะ ฝันอยากจะเข้าวงการบันเทิงค่ะ เวทีนี้นะคะ เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามาตามหาความฝันและเข้ามาแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่นะคะ เชิญเลยค่ะที่ช่อง Super Bangkok ที วี ค่ะ
วี เจ Search Idol
รายการกับรายการ Vj Search Idol
ครับ
ก็ทุกวงการนะครับก็ต้องการพิธีกรหน้าใหม่นะครับทุกคนครับแม้กระทั่งวงการหมอดูก็ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถเข้ามาเลยครับ Super Bangkok ที วี นะครับแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ทุกคนมีรายการรอรับอยู่แน่นอนครับ
ก็อย่าพลาดโอกาสนี้นะคะน้องๆทั้งหลายนะคะ จะเป็นเพศไหนก็ได้นะคะ ที่บอกไปแล้วคือมีหางหรือไม่มีหางก็เข้ามาได้ โดยเฉพาะพิธีกรที่เก่งเรื่องภาษานะคะ อย่าลืมอย่าพลาดโอกาสตรงนี้ เพราะหลาย ๆ ช่องยังไม่มีพิธีกรตรงนี้เลย ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นถ้าท่านได้รีบเข้ามา จะเป็นคนหนึ่งแน่ ๆ เลยนะคะ Super Bangkok ที วี
ก็คนไหนที่สนใจนะครับตั้งแต่อายุ แปด ขึ้นไปนะครับถึง สิบเจ็ด รุ่นที่ หนึ่ง แล้วก็ สิบเจ็ด ขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า รุ่นที่ สอง นะครับแล้วก็รุ่นบุคคลทั่วไปก็มาสมัครได้เลยนะครับที่ Super Bangkok ที วี เจริญเคเบิลทีวีสุขุมวิท สิบสาม นะครับสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สาม นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ แปด สี่ โทรเข้ามาสอบถามคนไหนอยากประกวดพิธีกรต่างๆ ก็มาสมัครได้เลยนะเรียกว่ามีวันออดิชั่น หนึ่ง วันนะครับแล้วก็เป็นวันอบรม หนึ่ง วันทั้งหมด สาม รุ่นนะฮะปีหน้าเราตัดสินนะคนไหนสนใจก็รีบมาสมัครสำหรับโครงการดีๆอย่างนี้ครับ